อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมา
ติดต่อไป
วันนี้เอามากี่เอามากี่ท่าน นับได้สี่ตอนนี้
ประมาณสี่ค่ะ
เออ
มันมีมันมีมันมีอะไรสื่อถึงอะไรไหมสี่
แต่ละเม็ดมันแบบยังไงบ้างช่วยเรื่องอะไร
แต่ละเม็ดนะคะ เม็ดนี้เพื่อความความอ้อนเนาะความอ้อน เม็ดนี้เพื่อความให้คนได้สงสัยคนได้ถาม เม็ดนี้แบบคนก็จะได้รู้ว่า เอ้ยทำไมถึงติด
กลุ่มดาวลูกไก่หรือเปล่าบนหน้าโบ
เขาว่ามันคือ my luxury ไง
อ๋อ
อันนี้เพิ่งคิดตรงนี้หรือคิดมานานคิดมาจากตอนแต่ง
นี่เลย
เออ
กลัวว่ามันจะเพิ่มขึ้นทุกวันเรื่อยๆอ่า
อาจจะมีผลไหลบ้างอาจจะมีมันเป็นแบบ จุดให้คนได้เอกัน
มันมีมันมีเขาเรียกว่ามีจุดไหน
อยากเติมตรงหน้า จริง ๆ ก็เราไม่ได้เติมเองหรอกช่างเราเติมให้ มันก็แล้วแต่เขา
ซึ่งจริงๆเราไม่เราไม่ได้มีอะไรตรงหน้าเลยใช่ไหมจริง
จริง ๆ มีค่ะ อันนี้จริงๆมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว จริงๆมีอยู่แล้วตอนนี้เป็นสามอัน แต่ว่าช่างบอกไม่เอาอยากเติมตรงนี้ อะไร
ๆอ๋อให้มันดูเป็นฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ให้มันดูได้แบบว่าเฮ้ย น่ามองอ่ะ แบบ
เออ
เอ้ย อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีคนมาเห็นแล้วก็เดินมาจับหน้าเรามั้ยโบอะไรติดหน้า
ป้าแจ๋วเลย ป้าแจ๋วแกะอยู่นั่นน่ะ
เออ
ป้า ฝ่ายอีเวนต์
ไป
เออไปอีเวนต์
ฝ่ายฟรีแลนซ์
ไปอีเวนต์โอ้ไปกันใหญ่แล้วไปอีเวนต์ด้วย
แล้วมันจะมีเม็ดไหนที่เสริมเรื่องเงินเรื่องความรัก
เหมือนจะไม่มีนะคะ
เออ เพราะว่าเรามีหมดแล้ว
เหมือนจะไม่มีเลยเพราะว่าค่อนข้างครบ
ครบครบ
เป็นผู้หญิงครบเครื่อง
เออ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเนอะ
อวด
อวดด้วย
อวดเลย
อวดด้วยอ่า
แบบ จริงไหมไม่รู้แต่อวดไปก่อนสาธุสาธุ
อ่า อ่า
นี่คืออวดตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยเนาะ
อยู่แล้วค่ะ ไม่แผ่วเลย
อ่ะเห็นแล้วให้ไปสัมภาษณ์ล่าสุดเรื่องที่ไปอังกฤษใน part หนึ่งของชีวิตที่จะต้องแบบว่า
ค่ะ
ความปลอดภัยเออมันเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ต่อสู้เนาะ survivor เนาะ มันก็คือผู้หญิงคนเดียวแหละค่ะ ที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศต่างเมืองอะไรเงี้ยแล้วโบอ่ะไม่เคยไม่เคยได้ใช้ชีวิตคนเดียวเนาะก็จะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไหวพริบทางการเอาตัวรอดสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่า เออเออเขาเรียกว่า การใช้ชีวิตของคนที่นั่นกับเราอ่ะมันต่างกันนะอะไรเงี้ยใช่
ออน nature
เพราะว่า nature ของคนไทยเนี่ยเวลาใครมองตากันอ่ะเขาก็จะแบบยิ้มให้
อ่า
แต่ว่าที่ที่ต่างประเทศเนี่ย การมองตาถือว่าแปลก เขาบอกคนที่อังกฤษอ่ะส่วนใหญ่เวลาเขาขึ้น tube ขึ้นใต้ดินขึ้นรถเนี้ยหรือว่าเดินทั่วไปอ่ะเขาไม่มองหน้ากันค่ะ
ก็คือไม่สนใจใคร
เขาก็เล่นโทรศัพท์ทำนู่นทำนี่ไปแต่ว่าถ้ามองหน้ากันอ่ะ จะรู้เลยว่าโอเค อันเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่ไม่ไม่ได้แบบปกติ แล้วเราเป็นคนไทยไง
ยิ้มหวาน
เขาก็มองมาแล้วก็
ดีไม่เจอ
แล้วก็แล้วก็เล่นโทรศัพท์ของเราต่อ
ขอบคุณอย่างเงี้ย อ่า
หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาถาม where you from นี่ก็แบบ I'm from Thailand oh it's very far นะไกลนะ it's so far บอก yes แล้วเขาก็ มาทำอะไรก็บอกมาเรียนทำไมมาเรียนที่นี่ ก็บอกเออก็ที่นี่มันภาษาอังกฤษเราก็จะได้แบบพูดได้โดยเฉพาะเราอยู่ที่ไหน พักที่ไหน เรียนโรงเรียนอะไรคือถามละเอียดจนแบบว่าเออคนที่นี่เขาอัธยาศัยดีเนาะไม่เหมือนที่ครูบอกเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
พอตื่นเช้ามาครูเขาก็ต้องถามตลอดว่า what are you doing yesterday
อ่าไปทำอะไรมา
เราก็ แบบทำอะไรเมื่อวานนี่ก็แบบ อ๋อเมื่อวานดีมากเลยค่ะหนูได้แบบว่าฝึกซ้อมด้วย มีคนคุยกับหนูในในรถไฟอะไรเงี้ยครูเขาแบบ เขาคุยว่าอะไรเขาก็ถามหนูนี่เขาเล่าให้เขาฟังภาษาอังกฤษเลยครูก็บอกว่า next time อ่ะอย่าคุย เพราะว่าแบบโดย nature โดยแบบ ต่างๆเขาเขาไม่คุยกัน คนที่เนี่ยเขาไม่คุยกันไม่มองหน้ากันเขาจะกลับบ้านคุยกัน แต่อันเนี้ยเขาหวังอย่างอื่นเขาเลยบอกว่า
อืม อืม
หวังแบบ my money หรอแบบ my my watch หรอนาฬิกาหรืออะไรเงี้ยบอก
อืม
no
เออ
นี่ก็เลยว่าเราอาจจะหวังอย่างอื่นไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆก่อนหน้านั้นครูเขาเคยเตือนยังไงบ้างว่า
ครูเขาก็บอกว่าเวลาขึ้นรถสาธารณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเมืองไหนอ่ะอยู่ก็อย่าไว้ใจกับคนแปลกหน้าก็คือ stranger อย่างเงี้ยห้ามคุยคนแปลกหน้าอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบอ๋อ ก็คิดว่าคงเหมือนคนไทยหรือเปล่าที่มีทั้งดีและไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็น่าจะดูออกแต่ว่าอ๋อมันคนละ nature กันคนละแบบสังคมกันเราก็ไม่รู้ว่า คนที่หน้าตาทรงเนี้ยมันหวังอะไรอะไรเงี้ยเราเราดูไม่ออกจริงเลยค่ะหายไวนะคะพี่
ไม่ใช่ค่ะเขาเขาทิชชู่
ทิชชู่
เช็ดเช็ดทิชชู่
ทิชชู่ต้องเข้าแล้วทิชชู่ต้องเข้า
ทิชชู่พอดี ใช้เลยว่ามันดีหกอะไรหกชั้นไงพอดี
ใช่
luxury เออหลังจากนั้นมันต้องระมัดระวังตัวการใช้ชีวิตต่อไหมจนให้มันจบคอร์ส
ก็ครูก็บอกว่าให้ซื้อแหวนนิ้วนางมาใส่เราก็ไปซื้อแหวนมาใส่เอง
จะได้แบบมีแฟนไง
อ๋ออ๋อแต่งงานแล้ว
ใช่คือคนคนที่นู่นอ่ะถ้าเห็นว่าโอเค
husband
you you มีครอบครัวหรือว่ามีการจองตรีตราหรือว่ามากับผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็จะรู้สึกว่าโอเคไม่ใช่สาวโสดไม่ใช่คนที่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเงี้ยเออหลังจากนั้นพอใส่แหวนอะไรก็ก็ไม่มีแล้วแต่มีวันหนึ่งไปส่งพี่เล็กค่ะกลับมาค่ะไม่ได้ใส่แหวนพอเราก็เดินกับพี่เล็กอ่ะผู้ชายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะแต่ดันลืมไปว่าเฮ้ยขากลับจากส่งจากเขาจากเครื่องบินนั้นต้องกลับคนเดียว
อืม เออ
เราก็เลย มีเอ่อชายหนุ่มสามคนเข้ามาปุ๊บคนนึงประกบเราอีกคนนึงนั่งอยู่ฝั่งโน้น เราก็เลยแบบเอ๊ะคืออะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบมาแปลกๆนิ่งเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ไม่ได้ใส่แหวน ทำไงดีว่าก็เลยเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนรูปเป็นรูปคู่อะไรตึ้ม
เออ
แล้วก็ทำเป็นแบบ
อ๋อโชว์เออ
นางทำอย่างนี้เลย คุยกับเพื่อน แล้วนางก็เปลี่ยนที่นั่งไปแล้วก็แบบเฮ้ยร้อนแล้วกู
อ๋อ โอ้เป็นยันป้องกันตัวลูกคู่
อย่างนั้น เป็นอย่างนั้นใช่ขอบคุณหลวงพี่อเล็กด้วยนะคะ
เล่าให้เล่าให้เขาฟังไว้หลังจากที่อเด็กเขาถึงเมืองไทยแล้วเรานะ
เล่าค่ะนางก็บอกว่าหรอ จริงหรอเจอแบบนั้นเลยเหรอก็ระวังตัวแล้วกันก็หาแหวนจะถอดอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าคนเห็นว่าใส่แหวนนิ้วนางอะไรเงี้ย
อืม อ๋อซึ่งจริงมันต้องพร้อมใส่เลยเนอะตั้งตอนเนี้ย
ไม่พร้อม
จริงเหรอ
ไม่บอกไม่รีบอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ยังเด็กอยู่เลยค่ะหนูเพิ่งยี่สิบเก้าเอง
อยากให้ย้อนกลับไปดูเทปก่อนที่ไปอังกฤษจังเลยอ่ะที่โชว์แหวน จุกกระจุกของเราอ่ะ
ไม่อันนั้นก็แหวนนิ้วชี้ไงใส่นิ้วนางไม่ได้มันหลวม
เออ
เขามีแผนเปลี่ยนให้ไหมล่ะเพื่อจะแบบเปลี่ยนให้มันเป็นนิ้วนาง
เออ
อาจจะยังนะ
อ่าเพราะถ้า
หรอ
อาจจะยังไม่เปลี่ยน
เพราะถ้าใส่แหวนเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครเข้ามากล้ามาแบบว่าคุกคามเรา
เออ
โอ้ยอันนั้นเอาไว้ให้ใส่ในวันที่มันศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าใส่เล่นๆเดี๋ยวมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เกิน
ไม่ขลังเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ขลัง
อื
อ๋อ
มอยู่นี้ก็มีสติเออ
เอาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มีคนบอกว่าคอนเสิร์ตล่าสุดที่เราไปขึ้น
กับคุณ
ค่ะ
มีการ
แอน
เขาบอกว่าบางคนยังไม่ได้ค่าตัว
มีการแบบว่าล่าช้า
เออ
เรื่องค่าตัว
อันนี้หนูว่าไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเรื่องเงินไม่ได้ยุ่งต้องถามพี่เบิ้ม
เอ้าหัน หันหาพี่เบิ้มเหรอ
เราแอนแอน คอนเสิร์ตขึ้นแอนอรดี
มีมีความล่าช้าเกิดขึ้นไหม
บางบางคนยังไม่ได้ตังค์
ได้ตังค์ไหมพี่แอนเอา
บัญชีไม่รู้ไม่รู้บัญชี พี่เบิ้มก็ไม่รู้ต้องถาม
เออเลิศเลิศเลิศ
เพราะว่าต้องไปถามพี่วาทีนะ
บัญชี เอาเบอร์ไหมคะ
<laughs> เอง
แล้วตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
คือคือส่วนตัวไม่รู้ว่า
เออ
ได้หรือไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงใช่แต่เขาน่าจะคุยกันละค่ะแต่แต่ส่วนตัวก็โอเคนะ happy
แต่ไปร่วมงานก็สนุกสนาน
เลิศเลยล่ะ
เออ
ชุดเชิ้ตหน้าผมพี่เขาก็คือจัดเต็มพี่แอนสวยมาก
เออ
มีคุยมีคุยกับพี่แอนไหมช่วงนี้เหมือนเขาโดน
หนูไม่ได้คุยเลยนะเพราะว่าส่วนตัวคุยกับตัวเองยังไม่ค่อยได้เลย ยังไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยอะค่ะ เพราะว่าแกก็น่าจะเครียดอยู่แหละมันก็หลายเรื่องมันก็มันก็เป็นปกติของการเรื่องของการลงทุนอะไรเงี้ยแล้วก็พี่แอนเองก็เต็มที่นะในวันที่ที่หนูเจออะไรเงี้ยอืมก็เลยรู้สึกว่าหนูว่ามันไม่มีความว่าผิดหวัง
อืม
เพราะทุกคนที่มาวันนั้นน่ะพี่ๆที่เป็นแฟนคลับของพี่แอนเองบางคนซื้อตั๋วแต่ไม่ได้มาก็มี ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนก็เต็มที่นะเขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่
เราก็จะจอยกันไป
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณครับคุณโบ
ขอบคุณครับเจ๊
เออ
เจ๊เล่นอะไรอ่ะ
เออเนี่ยฉันว่าไม่สนใจเธอสนใจโบเลย ไม่ได้ดาทางนี้ฉันถ่ายโบก่อนฉันอยากไม่นี่นี่โอเคเอาให้ดีงามค่ะสวย
อินเสิร์ตนี้ด้วยนะพี่โหนง
อะไรนะ